โย สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้ผมจะมาสอนทำโมโมทารอสจากซีรีส์ Mask Rider Den O ใน map Rider World นั่นเอง วิธีการรับก็ให้เรากดตรงคำว่า map ที่อยู่ทางด้านซ้ายบนนะครับ เมื่อกดแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้เราสังเกตทางด้านล่างขวา เราจะเจอโมโมทารอสอยู่ตรงนี้ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับมอเลเวล ห้าสิบ วิธีการไปก็คือให้เรากดตรงปุ่ม teleport ที่อยู่ทางด้านบน หลังจากนั้นให้เรากดตรงคำว่า Rider และให้กดตรงคำว่าคูกะ เมื่อเรากดแล้วเราจะถูกวาร์ปมาโซนของคูกะ ให้ทุกคนขับรถตามผมมาได้เลยนะครับ จะบินจะขับรถหรือจะขี่มอไซค์ก็ได้นะครับ ตามผมมาได้เลย เมื่อเราขับมาถึงตรงนี้เราจะเจอ เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้ให้เรากดคุยเพื่อรับ quest ได้เลย เรียบร้อยได้ quest มาแล้ว ตัว quest จะให้เราจัดการโมโมทารอสซึ่งจะใช้ตัว Smart Data ในการเสกทั้งหมด สิบสอง อัน ซึ่งจะได้จากกล่อง Smart Brain และการตี เอ็น พี ซี ที่เกี่ยวกับไฟ เมื่อเรามี Smart Data ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นแล้วให้เรากดตรงคำว่า dungeon ที่อยู่ทางด้านบนปุ่มสีม่วง หลังจากนั้นให้เราเลื่อนหาของ ดี เอ็น ตรงนี้นะครับ และให้เรากดคำว่า Enter นะครับ ปุ่มสีเขียว เมื่อเรากดแล้วให้รอบอสเกิดนะครับ และให้เรามาที่หลังเสาที่อยู่ทางด้านหน้าของผมตรงนี้นะครับ เมื่อมาทางด้านหลังแล้วมันจะมีปุ่ม E ให้เรากดเพื่อเสกตัวโมโมทารอสอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เรากด E เสกได้เลย โอเคนะครับ เมื่อเราเสกเสร็จแล้วตัวโมโมทารอสก็จะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราใช้ตัวอะไรก็ได้ตีแรงๆนะครับ มาตีตัวมันนี่แหละ เมื่อเราตีเสร็จแล้วก็ให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมได้เลยนะครับ เมื่อเราได้ของมาแล้วให้เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี อีกตัวหนึ่งที่อยู่ตรงใกล้ๆกับรถไฟ เออไม่เชิงใกล้ๆหรอกครับ คือมันข้างๆเลยแหละเนี่ยนะครับให้เรามาคุยกับ Strange Guy ตรงนี้แล้วเราจะได้ตัวโมโมทารอสมาอย่างนี้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้โมโมทารอสมาแล้ว นอกจากโมโมทารอสแล้วเนี่ยเรายังมีเกียร์ด้วยนะครับ ก็ให้เรากดตรงปุ่มตัว I ที่อยู่ทางด้านบนปุ่มสีฟ้า และให้เรากดปุ่ม teleport กดมาที่พลาซ่าหรืออันแรก และให้เรากดที่ Rider Center ตรงนี้ เมื่อกดแล้วเราจะถูกวาร์ปมาที่ยิมตรงนี้นะครับ ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงกลางตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อคุยเสร็จจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้เรากดมาที่โทเค็นหรือว่าอันที่อยู่ทางด้านขวาสุดนะครับที่เป็นกลมๆตรงนี้นะครับ กดคลิกไปเลย เมื่อกดคลิกแล้วให้เราเลื่อนลงมาเราจะเจอโมโมทารอสซอสซึ่งจะใช้ตัวโทเค็นทั้งหมดหนึ่งอัน วิธีการรับโทเค็นให้เรากดตัวคำว่า dungeon ปุ่มสีม่วงเหมือนเดิม หลังจากนั้นเนี่ยนะครับตัว quest จะให้เราเนี่ยลงทั้ง แปด dungeon โดยเราจะต้องมี player ทั้งหมด สี่ คนขึ้นไปในการลงนะครับถึงจะเสร็จ quest นะ ใครที่อยากได้โทเค็นแต่เป็นพวก introvert ถ้าไม่เข้าสังคมก็อดได้แค่นั้นนะครับอันนี้เป็นแค่มุกนะครับทุกคนใจเย็นๆก่อนนะ เมื่อลงครบ แปด dungeon โดยมี player ทั้งหมด สี่ คนขึ้นไปแล้วให้เราออกมาที่ยิมนะครับและให้เรามาตรงนี้เราจะเจอกล่องปริศนาอยู่ตรงนี้ให้เรากดคุยแล้วเราจะได้ตัวโทเค็นมาแบบนี้ ทีนี้เราก็สามารถเอาโทเค็นเนี่ยไปซื้อตัวเกียร์ของโมโมทารอสได้แล้วนะครับซื้อแม่มเลย สำหรับเกียร์โมโมทารอสนี่จะอยู่ส่วน body หรือว่าส่วนลำตัวแบบนี้นะครับ เราไปดูฉากแปลงร่างของโมโมทารอสกันเลยดีกว่า สำหรับเจ้าตัวโมโมทารอสเมื่อเรากด V จะเป็นการวิ่งแบบนี้นะครับ ต่อมาเมื่อกดคลิกซ้ายหรือกดคลิกขวาจะเป็นการตีแบบนี้ ต่อมาจะเป็น skill ทั้งหมดของโมโมทารอสนะครับ skill แรก skill E Imagine Rush สกิลที่สอง สกิล R Burning Slash สกิลที่สาม สกิล C Burning Dance สกิลสุดท้าย สกิล V Imagine Finisher สกิลทั้งหมดของ Momotaros ก็มีเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บาย